วันหนึ่งเนี่ยเวลาเราคิดจะกินอะไรที่มันยาก
ใช่ไหม
เฮ้ย ยากนะมันแปลกนะ
เออ
แต่เมนูหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นค่าหน้าค่าตามันเลยเนี่ยมันคือเมนู อะไรก็ได้ แล้วก็รบกวนอีกเมนูหนึ่งเอาอะไรก็ได้ฮะ เอาอะไรก็ได้ตามใจเลยฮะ เอาหนึ่งเมนูเอาที่ว่าคิดว่าอร่อยแน่หนึ่งเมนูอะไรก็ได้หนึ่งกล่อง ปกติก็ใส่ข้างนอกแหละแต่ถ้าอะไรก็ได้มันจะใส่ข้างใน
ใช่ เออ อ่ะเดี๋ยวต้องให้พี่มาร์คบอกด้วยว่าเริ่มกินจากตรงไหน
มันยังไงวะ
อ่ะเริ่มกินอันไหนก่อน
ไหนลองดิ
มึงต้องเริ่มกินจากชิ้นนี้ก่อนชิ้นนี้คือชิ้นที่แบบโหแบบโคตรดีโคตรเด็ดอร่อยชิ้นนี้
นี่เขาเป็นไข่แล้วเนี่ย นะสวัสดีครับ ครับพอดีว่าวันนี้ผมเลือกเมนูไม่ได้ต้องให้คุณน้าเลือกให้ห้าไม้อะไรก็ได้ให้หนูเลยปิ้งให้หนูเลย5ไม้
เนื้อเนาะ
ได้หมดเลยจ้ะได้หมดเลย5ไม้ อะไรก็ได้นี่เมนูอะไรก็ได้เดี๋ยวให้คุณน้าเขาจัดให้เลย
ได้เลย ร้อย
โอเคฮะ
อะไรอีกอะ อะไรอีกอะ อะไรอะ
เมื่อกี้มันเต็ม
<laughs> แล้วประธานก็มาแล้วเนี่ยตอนเปิดประธานก็ไม่ยังไม่มานะ
อันนี้ถัดไปไอ้เมื่อไอ้เดี๋ยวต่อไปที่เราให้ดูเนี่ยไอ้อันที่ถ่ายก่อนอันนี้
อ๋อโอ้โหสลับกันอีกแล้ว <laughs> ขยันสลับซะด้วย
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็อยู่พบกับอัลบั้ม Vlog ชุดที่1เอ้ยชุดที่3แล้ว
นี่ อ่า
อัลบั้ม Vlog ชุดที่3วันนี้เฮ้ยผมคิดได้อย่างหนึ่ง
ว่า
เฮ้ยผมตื่นเช้ามาผมตระหนักได้เลยว่าเฮีย วันหนึ่งเนี่ยเวลาเราคิดจะกินอะไรที่มันยาก
ใช่ไหม
เฮ้ย ยากนะมันแปลกนะ
เออ
แต่เมนูหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นค่าหน้าค่าตามันเลยเนี่ยมันคือเมนู อะไรก็ได้
มันไม่
เมนูอะไรก็ได้
มันไม่มีไง
มันไม่มีแบบว่าสมมติว่าผมถามคุณนะเอ้ยวันนี้คุณอยากกินอะไรวะ
อะไรก็ได้
น่ะอ้าวอะไรก็ได้อะไรอ่ะ
เออ เอออะไรก็ได้ไง
ก็อะไรนี่ไง
เออมันก็น่าคิดนะอะไรก็ได้
มันก็คิดไอ้ที่มันมีหน้าตาเป็นไงว่าเมนูอะไรก็ได้เดี๋ยววันนี้ผมจะกินเมนูอะไรก็ได้1วัน
นี่
นี่
คืออะไรอะไรก็ได้คืออะไร
ก็เนี่ยกูก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยเพื่อนเนี่ยหน้าปกกูก็ไม่มีด้วยอะไรก็ได้เนี่ยเบอร์ไว้
เอา คือเป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ย
อะไรเอ่ยได้
เอออะไรเอ่ย
อะไรอย่างนั้นไปรู้ไปด้วยกันเลยว่าเมนูอะไรก็ได้ของวันเนี้ย
อ่ะ อ่ะ
มันจะมีเมนูอะไรบ้างนี่เห็น คุณจะทำอะไรนี่
ใช่เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำให้กินแล้วก็เดี๋ยวนี่จะมีประธานเขาเลือกให้แล้วก็ป้าร้านข้าวเลือกให้สามคนละ ก็มีแค่สามคนมันน้อยไปนะสามเมนูอะทั้งออฟฟิศไหมออฟฟิศทั้งตึกเนี้ยเดินถามทุกคนเลยในตึก
ฮะ แล้วเขาจะจ่ายให้กูไหม
<laughs> เออ
เดินถามตั้งตึกเนี่ยเดี๋ยวเราลองดูว่าวันนี้อะไรก็ได้ของผมเนี่ยวันทั้งวันเลยนะ
อ่า
วันนี้ทั้งวันเลยนะอะไรก็ได้เนี่ยหมดทั้งวันเดี๋ยวลองดูว่ามันคืออะไรบ้าง
ดี
นี่ เป็นไงคอนเทนต์เดี๋ยวของป้าก็ต้องคุณต้องสั่งของป้าไปเนี่ยวันเนี้ย
ก็ให้ป้าเลือกเองเลย
อ๋อวันนี้ให้ป้าเลือกเอง
เออ
เดี๋ยวลองสั่งป้าไหมว่าอะไรก็ได้
โทรไปไหมโทรไปสั่งไหม
โทรสั่งนะ
อ่ะโทรดิ
ครับร้านเปิดไหมครับ
ไม่มีก๋วยเตี๋ยวค่ะมีแต่
มีแต่ข้าวใช่ไหมฮะข้าวอาหารตามสั่ง โอเคครับสั่งข้าวหน่อยครับผม เอา แล้วก็รบกวนอีกเมนูหนึ่งเอาอะไรก็ได้ฮะ
อ่ะ
เอาอะไรก็ได้ตามใจเลยฮะ เอาหนึ่งเมนูเอาที่ว่าคิดว่าอร่อยแน่หนึ่งเมนูอะไรก็ได้หนึ่งกล่อง เป็น3กล่องนะ ได้หมดเลยจ้ะ ขอบคุณครับ แล้วป้าก็พูดไม่รู้เรื่องแล้วกูก็ยังไม่รู้เรื่องเลยป้าอาจารย์มาเดี๋ยวจ้ามาเดี๋ยวอาจารย์จ้าอาจารย์เจ้านะจ้า
เออ เปิดมาถามเปิดมาเลยนะเธอฮัลโหลร้านเปิดไหมครับอ๋อไม่มีก๋วยเตี๋ยวจ้ะ
จ้ะกูถามว่าป้าครับร้านเปิดไหมแต่ไม่มีก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ
เออ
แล้วต้องตอบว่าอ๋อสรุปไม่เปิดเนาะเงี้ยเหรอ หรือยังไงต้องบอกป้าไงอันนี้ได้แล้ว
เออ โอเค
ไอ้หนึ่งร้าน
ใช่
ร้านป้าดิอะไรนี้เรากินประจำนะ
เออร้านประจำแล้ว
ร้านประจำของเรานะเดี๋ยวรอดูว่าป้าเขาจะเอาอะไรมาให้ไปฮะเมนูแรกเฮ้ยเมนูแรก
แต่ป้าเขาไม่ค่อยเป็นนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ถ้าป้าเป็นนี่ป้าจะต้องแบบใส่ไข่ดาวสัก100 ฟองนะแล้วเก็บตังค์
เหรอ
<laughs> อันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นไงเอามึงสั่งเองอะ
อ๋อเหรอ <laughs> โกอ๋อเน้นเก็บตังค์
เออได้เก็บตังค์ไง
โอ้โหนี่ไข่ดาว100 ฟองนี่ป้าตั้งตัวได้เลยนะ
เออวันนี้ปิดร้านได้เลยอะ
ไม่ต้องวันนี้หรอกป้าไม่น่าเปิดอีกแล้วแหละ ไอ้เหี้ยหวยไม่ต้องลุ้นกันเลยอะไปฮะ
เออ โอเคไปรอดู
วันนี้ เดี๋ยวดู
อ่ะ มาฮะ นี่ฮะ
มันเรียกว่าอะไรวะเนี่ย
เออ
ของดีว่ะ
ตะกี้พี่ชิมแล้วมันคือรสชาติของอะไรอ่ะ
กูจำชื่อเมนูไม่ได้แต่กูคิดออกอยู่
อ้าวเหรอ
กูรู้มันคืออะไรแต่กูไม่รู้
กุ้งไหมมันใช่กุ้งไหม
มันเหมือนปูว่าไม่รู้ว่ะ
อ๋อ
เออไม่รู้นะแต่
แต่ลูกหนึ่งก็น่าจะ10 กว่าบาทอยู่นะ10 20
เออ ร้านหมูทอดเจ๊จง
แหมไปฮะ
เออ เฮ้ย โอ้ เมนูสุดพิเศษมา
เฮ้ย มาแล้วอะไรอ่ะ
มาเมนูแรก เมนูแรก
เออเมนูแรกเลย
ไม่รู้อะไรพี่มาร์คแกไปบอกร้านว่าอะไรก็ได้เหมือนกัน
อะไรก็ได้
เขาก็เลยจัด
เฮ้ย
ร้านนี้คืออะไรก็ได้
อันนี้ให้
ซ้อนในซ้อนเหรอเนี่ย
เออ ซ้อนในซ้อน
ซ้อนในซ้อน
อันนี้ร้านจัดนี้มาให้
เออร้านจัดนี้มาให้
ใช่
ประเด็นคือนี่อะไรก่อน
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยดูดิ
เดี๋ยวค่อยไปใส่อะไร
เฮ้ย ทำไมมีน้ำตาลด้วยอ่ะ
เออแปลกๆวะเมนู
มันต้องโรยมันของดีของเด็ดไง
เออมันเป็น มันเหมือนแบบพวกขนมที่แบบมันต้องโรยน้ำตาลข้างในไหมนะ
ขนมอะไรโรยน้ำตาลข้างในวะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ทำไมไม่โรยข้างนอกอ่ะ
ไม่รู้
ปกติก็ใส่ข้างนอกแหละแต่ถ้าอะไรก็ได้มันจะใส่ข้างใน
ใช่ เออ อ่ะเดี๋ยวต้องให้พี่มาร์คบอกด้วยว่าเริ่มกินจากตรงไหน
เออมันยังไงวะ
อ่ะเริ่มกินอันไหนก่อน
ไหนลองดิ
มึงต้องเริ่มกินจากชิ้นนี้ก่อนชิ้นนี้คือชิ้นที่แบบ โหแบบโคตรดีโคตรเด็ดอร่อยชิ้นนี้
นี่เขาเป็นไข่แล้วเนี่ย <laughs>
<laughs>
ทำไมเขา
อันนั้น
ปูมาอย่างเงี้ย
อันนั้นคุกกี้เสียงไทย
อ่ะ
อันนี้พี่มาร์คเสียงไทย
พี่มาร์ค
อ๋อมาเสี่ยงทาย
เออ เสียงไทยเลย
แต่ดูทรงแปลกๆแล้วนะจริงปะเนี่ย
เออ เออตะกี้
ร้านนี้ขึ้นชื่อเลย
อันนี้คนดูรู้ยัง
ตะกี้ชิมกันแล้วคนดูรู้แล้วแต่รู้ในคลิปเราแต่คลิปเกตเตอร์ยังไม่รู้
อันนี้คนดูรู้แล้ว
เออ
คลิปผมยังไม่รู้
ใช่
เออ
อันนี้กินพร้อมกัน
ใช่
โอเค
อ่ะ
มากินพร้อม
ชิ้นนี้ก่อน
อันนี้ก่อนอ๋อมันไล่เรียงมาด้วยเป็น
อ่า ใช่
number 1 number 2
ถ้าอยากรู้ว่าข้างในคืออะไรใช่ไหมต้องไปดูคลิปเรานะ
เออ
<laughs> แต่คลิปเราบอกแล้วว่าถ้าอยากรู้ getter แล้วกินแล้วเป็นยังไงก็ต้องมาดูคลิป getter
เดี๋ยว ไอเราตอนนี้เราไม่งงหรอกคนดูอ่ะ
เออ งงแล้ว
<laughs> เอ้าไอ้เหี้ย
กูต้องสลับยังไงวะเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยมึงไม่รวมมาวะ
เออนั่นแหละแยกกันดูไปกระจายกระจายเอาไป
เอาเหรอ เอากระจายช่อง
เออกระจายกัน
ชิ้นนี้ชิ้นแรกใช่ไหม
ชิ้นแรก
กินเลยนะ
ร้านเจ๊จงด้วย
อันนี้นะ
เออ
อันนี้ร้านเจ๊จงเหรอ
ใช่
เจ๊จงจัดให้
อะไรก็ได้
ร้านดังเออ
โอ้โหไปเลยไหม
ไปเลยไปเลย
ซวบเลยไหม
เออซบเลย
ผมว่าร้านเจ๊จงอ่ะ
ทำไม
ดี
ใช่ไหม แล้วอะไรที่ไม่ดี
ไส้ที่อันเนี้ย
<laughs> ทำไมอ่ะ
ไส้แม่งมาอะไรเนี่ยมีพริกด้วยอันนี้ชิ้นแรก
ชิ้นแรกอร่อยไหม
เผ็ด
<laughs> อ๋อเหรอเผ็ดเหรอ
ผมว่าเจ๊จงร้านนี้เผ็ด
แล้วว่าเจ๊จงเขาคิดมาแล้วแหละ
เออ
นะ
เขาคิดมาแล้วว่าชิ้นแรกจะเผ็ดใช่ไหมเขาให้ตามชิ้นที่สองต่อ
อ่ะ ชิ้นที่สองจะตบล้างเผ็ดเลยเออ
อ๋อเป็นคอร์ส
เป็นคอร์สก็บอกอยู่ว่า à la carte วันเนี้ย
ไม่เขาเรียกว่าโอมากาเสะ
อ๋อ
เออโอมากาเสะแบบ à la carte เออ
โอมากาเสะ
โอมากาเสะ
เขาจะชิมกัน1 2 3 เขาจะเรียงกันแบบมี
ใช่
ใช่อันนี้โอมากาเสะ
คุณภาพ
โอมากาเสะไปฮะชิ้นที่สอง
อันนี้ไปที่สองนะอันนี้นะ
ชิ้นที่สองเออ
เจ๊จงโอมากาเสะ
ภาพซึ่งตนมีราบมียศศักดิ์มีรูปพรรณสันฐานให้ทั่วโลกานั้นได้ประจักษ์
ทำไมได้ยินเสียงเม็ดทรายอ่ะ
มันเสียความกรุบ
<laughs> มันมีกรุบกรอบอะไรขนาดนั้นนะชิ้นนี้
นี่หวาน
เวลาเขาบอกว่าเวลากินเผ็ดมันต้องกินหวานตบไงจะได้แก้เผ็ด
เออแก้เผ็ดไหม
นี่หวานตบ
<laughs> เป็นไง
ใช่หวานตบเลยอ่ะ
หายเผ็ดยัง
ฮะ
หายเผ็ดยัง
หายเผ็ดแล้ว
แล้วเบาหวานอ่ะ
ไปหวานแทน <laughs> กูต้องตรวจน้ำตาลอีก โอ้โหแล้วท้องก็ยิ่งไม่ดีมีกี่คอร์สเนี่ย
ครับ
มีสองคอร์สได้แหละหมดแล้ว
มีสองคอร์ส
เอามีสองคอร์ส
สองคอร์สสองคอร์ส
อ๋อตอนนี้
น้ำตาลกับพริกหมดไปแล้ว
หมดแล้ว
ใส่รสนี้มาก็คือสั่งอยู่อันนี้สั่งน้ำตาลอยู่
เออพี่เบนซ์สั่งใหม่แล้ว
<laughs> อะไรนะ
พี่เบนซ์สั่งใหม่แล้ว
เป็นสั่งน้ำตาล
พี่เบนซ์สั่งน้ำตาล
ไม่ให้ร้านเหรอ
ไม่ใช่ร้านพี่เบนซ์
เอาอันนี้ไม่ให้เจ๊จงเหรอ
เอา
น้ำตาลออฟฟิศ
เจ๊จงเขามาเอาน้ำตาลออฟฟิศไปใช้
อันนี้เมนูอะไรก็ได้แล้วเหรอเนี่ย
อันนี้อะไรก็ได้อันนี้ของกู
อะไรก็ได้
อ๋อไปหมดแล้วด้วย
ไปหมดแล้ว
หมดแล้ว สรุปเป็นไง
ไอตัวดีๆไปหมดแล้วด้วย อันนี้คอร์สแรกเองนะ
คอร์สแรก
พอแล้วพอแล้ว
อันนี้อันแรกนะยังไม่ไปไหนใช่ไหม
ยังไม่เจอของเราไง
อันนี้ของพี่มาร์ค
อ๋อ
อันนี้อะไรก็ได้ของพี่มาร์ค
อ่า
เป็นเมนูอะไรก็ได้เหมือนกัน
อะไรก็ได้ อะไรก็ได้
อ่า
ซึ่งเราไม่รู้ด้วยตอนนี้เมนูที่อะไร
<laughs> กินหมดไปแล้ว
ใครรู้บอกด้วยเจ๊จงใช่ไหมเจ๊จงเมนูนี้
ใช่ เจ๊จง
เจ๊จงจัดให้
เจ๊จงจัดให้
เจ๊จงจะได้ เอายังไง
เอาดิเอาแล้วเนี่ยเอาดิก็กินไปหลายคำแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะทีนี้รีวิวคลิปตัวเองบ้างเป็นไง
ไอ้เหี้ยทำอะไรวะ
<laughs> อันนี้ช่องตัวเองแล้วนะตะกี้ช่องเราไง
เราทำอะไรอยู่วะ
เอ้ย
ใช่เหรอ
ใครคิดมาล่ะคิดคอนเทนต์เนี้ย
สับไปสับมากูเนี่ย
<laughs>
แต่ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้
เอ้ยโอ้คิดว่าได้กินดีๆอะดิ
<laughs> มันก็ต้องดีอยู่แล้วแหละแต่มันอะไรก็ได้ไง
เฮ้ย คิดผิดซะแล้ว
เอาเหรอ
เออ
มีคุณอยู่ด้วยมันต้องอย่างนี้อ่ะ
มันต้องอย่างเงี้ยดีนะพี่โอ๊ตไม่อยู่ด้วย
อู้หนัก
<laughs> หนักหลายนั้นหนัก
อู้อันนั้นหนักตัวนั้นหนักเผลอๆไม่ได้กินด้วยอ้วก
<laughs> ก็ดีแล้วแหละ เออ <laughs> จุก
<laughs> อันนี้เมนูอะไรมันมาไงเมนูเฮียเนี้ย
มันเป็นเมนูแบบโบราณหน่อย
ใช่เหรอ
เออแบบสมัยก่อนแบบมันจะมีช่วงที่แบบเวลามีคนตายใช่ไหม
ครับ
แล้วเขาอ่ะจะไม่ให้กินน้ำกินเกลือกินอะไรที่มีรสชาติ
ไม่เวลามีคนตายคืออะไรวะ
ก็แบบที่บ้านมีคนเสียไง เวลาที่บ้านมีคนเสียชีวิตเออ
เสียชีวิตไป ลาโลกไป
ใช่เราก็ต้องแบบถือศีลให้เขาด้วยการไม่กินเกลือ
แต่กินเกลบัส
กีรพัด หรือดุดพัดก็ได้ดุดพัดก็คือเอากล้วยออกไปเหลือแค่นมก็คือดุดพัด
เหลือแค่นม
ใช่
มีข้าวไหม
อ่ะมีข้าวกับนมสองอย่าง
แดกข้าวกับนม
อ่ะลองกินแบบไม่กินกล้วยดิแค่ข้าวกับนม
เอ้ยลองผมลองดิ
อ่ะแค่ข้าวกับนมนะห้ามเอากล้วยนะอ่ะปุ๊บ
เอาแค่ข้าวกับนมนะ
นี่อันนี้ดุดพัด
อันนี้รุดพัดแล้ว
ดุดพัดละ
แต่ถ้า
จะกินกล้วยด้วยพร้อมกล้วย ให้ไปได้สองเมนูในไปได้ขี้เห็นไหมสองเมนูในอันเดียวเลยนะ
มันต่างกันยังไงวะ
ต่างไหม
ไม่
<laughs> เฮ้ยมันมีกล้วยไงมันก็ต่างกันตรงกล้วยมันก็ได้รสกล้วยขึ้นมา
เขากินอย่างนี้แล้วมันแอดไอ้นี่ได้ปะไอ้พวกแบบผลไม้อ่ะ
อะไรวะ add ได้มั้งแต่เราไม่ add ไง add ทำไมอะแค่นี้ก็เหมาะแล้ว
ใช่เหรอ
เอามะม่วงเปรี้ยวใส่เข้าไปก็ขี้แตกเลยนะทีนี้ <laughs>
อ๋อ
จะ add เพื่ออะไรอ่ะมันหวานหวานอ่ะมันอยู่กันแล้ว
เอามะม่วงไปแดกกับนม
<laughs> เออไม่ได้แล้ว
ไม่ได้นะ
แล้วสรุปไอ้นั้นป้าเขาทำอะไรมาให้เกตเตอร์
อ๋อข้าวป้าเนี่ยเราไปข้าวป้าไหม
เออ ไปเข้าป้าก่อน
ร้านป้าที่เราสั่งมาบอกป้าเอาอะไรก็ได้
ของเรากะเพราหมูสับอ่ะ
ของคุณหมูสับ
เออ
อ๋อโอเค
รู้ยัง
ของกู
หมูกรอบ <laughs> พี่มาร์คสั่งอะไรไป
ฮะ
พี่มาร์คสั่งอะไรไป
อะไร
ข้าวอ่ะ
หมูกรอบกระเทียมไงนี่ไง
อ๋อแสดงว่าของเขาทำท้าย
อ๋อ เออหมูกรอบกระเทียมอันนี้หมูกรอบอะไร
หมูกรอบกะเพราหมูกรอบไข่ดาว2 ฟอง
อ่า
ร้านป้าบอกป้าเอาอะไรก็ได้
นี่อันนี้ นี่ราคา55 บาทนะทุกคน
อ่ะดูกันเองอ่ะ
55นะดูนะ
55 บาทเนี่ยเอาชิมของป้าหน่อยคือรู้แล้วมันรสชาติไงแต่กินได้ดูรสชาติเนี่ยอาหารอะไรก็ได้ของผมเนี่ยที่ป้าจัดมาให้
เออ เออ วันนี้
อย่างร้านป้าครับที่ทำดีนะ
อ่า
อร่อยด้วย
ใช่ปะ
ถูกด้วย
ถูกด้วยอร่อยด้วย
แต่ก็ต้องโทรไปถามนิดหนึ่งว่า ป้าเปิดไหม
ไม่มีก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
ไม่มีก๋วยเตี๋ยวงงใช่ไหม <laughs> ก็นั่นแหละ
ใครช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าการที่ถามป้าว่า ป้าครับวันนี้ร้านเปิดไหมแล้วป้าตอบมาว่า
เออ ไม่มีก๋วยเตี๋ยวเออ
ไม่มีก๋วยเตี๋ยว กูต้องตอบว่าไง <laughs> นี่อันนี้ work
อ่า
อาหารอะไรก็ได้อันนี้แต่ของผมยังไม่จบนะ
มีอะไรอีกอะ
เดี๋ยวผมตอนเย็นอีกเดี๋ยวไปกันต่อนะฮะตอนเย็นเดี๋ยวตัดภาพไปเลยไปฮะ
อ่ะ ไปไหนแล้วไม่ทำแลบจนกินหมดเหรอ
โอ้ยไม่ต้องถามแล้ว
เดี๋ยวจะแอบเอาไปเก็บมาดิแอบ
เอาไปทิ้ง <laughs> ขอดนะตอนนี้ มาแล้ว กลับมาที่บ้านแล้วคลิปแรกกับกล้องตัวนี้ ลองดูว่ามันไปได้ไหม ได้ไม่ได้ก็โละใหม่หมดนะตอนนี้เราอยู่ที่นนจันทร์เหมือนเดิมเดี๋ยวจะพาไปกินร้านนี่ที่ที่ร้านบอกว่าอะไรนะ
เป็นร้านอยู่ตรงมัสยิด
อยู่ตรงมัสยิดนะฮะตรงข้ามถ้าใครได้ดูของ อีเตอร์โอ๊ต EP ที่เป็นหมูกระทะที่ผมไปกินมันจะอยู่ตรงข้ามหมูกระทะเลยใช่ไหมหมูกระทะเฮงๆ
ใช่
เดี๋ยวนี้วันนี้เราจะเดินไปกินกันนะฮะแต่ว่าเราสั่งเป็นอะไรก็ได้เหมือนเดิมนะ แต่เดี๋ยวดูว่าเขาจะให้เราไหมนะฮะก็เดี๋ยวเดินไปตรงที่เป็นมัสยิดก่อนแล้วกันมีคนดูถามว่าน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อปูนิ่มค่ะ
ชื่อปูนิ่มเอาแค่นั้นแหละนะฮะทุกคน ขอเอาไปแค่นี้ก่อนถ้าน้องชื่อปูนิ่มนะฮะ อ๋อเป็นเมียกูเองนั่นแหละ
บางทีก็อยากรู้ว่าเธออินดีไปไหม เห็นคบกับใครต่อใครไม่กี่วันก็เลิกลา บอกว่ารักอย่างนั้นอย่างนี้เห็นที่ต้องให้เธอไปพร้อมน้ำตา ก็หากว่าเธอไม่รักแล้วมาคบกับฉันทำไม คิดจะไปก็ไปไม่ปรึกษากันหน่อย
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะฮะตรงร้านที่เมียผมบอกว่าเป็นร้านตรงมัสยิดเลยใช่ไหมร้านตรงมัสยิดแล้วนี่เขากินแต่เด็กด้วย
ใช่
ผมก็เลยอยากลองแต่วันนี้ไม่ได้ วันนี้ผมเลือกไม่ได้ <laughs> แต่น่ากิน มันต้องเป็นอะไรนะ กินอะไรก็ได้เดี๋ยวให้คุณน้าเขาเลือกให้ไหมสัก5 ไม้
โอเค
โอเคไหมนะสวัสดีครับ ครับพอดีว่าวันนี้ผมเลือกเมนูไม่ได้ต้องให้คุณน้าเลือกให้ห้าไม้อะไรก็ได้ให้หนูเลยปิ้งให้หนูเลย5 ไม้ ได้หมดเลยจ้ะได้หมดเลย5 ไม้ อะไรก็ได้นี่เมนูอะไรก็ได้เดี๋ยวให้คุณน้าเขาจัดให้เลย
ได้เลย
เดี๋ยวทุกคนก็จะมาเรื่อยๆตรงนี้อร่อยนะใช่ไหม
ใช่ใช่
เฮ้ยแต่คนตรงนี้กินคนมาเยอะไหมจ้าคุณน้า
เยอะค่ะ
เยอะเห็นไหม คนมาเยอะแล้วคุณน้าเปิดมานานเนี่ยครับผมอยากถาม
9 ปี
ตั้งแต่เด็กจริงด้วยอ่ะ
ไม่พอดีบ้านอยู่แถวนี้
เอาเหรอน้องมาตั้งแต่เด็กใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ตั้งแต่ตัวเล็กๆกันเหรอ
เออไม่ก็ตั้งแต่เกิดเลยเพราะว่าอยู่แถวนี้
โอ้9 ปีอ่ะ ที่ดูคุณผู้ชมบางวันมันก็มีเยอะบ้างน้อยบ้างนะต้องเห็นแต่ละวันนะเนาะเดี๋ยวรอคุณน้าเขาจัดให้5
เนื้อห้าไม้
เมนู ตรงนี้อยู่เอ้ยอยู่ตรงนี้เส้นถนนจันทร์เลยใช่ไหมแล้วก็มาตรงมัสยิดตรงข้ามหมูกระทะเฮงๆถ้าจำไม่ยากตรงข้ามหมูกระทะเฮงเดินไปข้ามมาจะเห็นร้านคุณน้าอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่ อ่า ใช่
เดี๋ยวไปดูว่าอันเมนูอะไรก็ได้
ฉันรังเธอคงจะรู้หรอกมั้ง ไม่ได้มีเงินทองเงินมากมายทั้งหมดก็มีแค่ใจดวงเดียวที่ยอมให้เธอจะให้ไปไม่อาจจะพบมันได้ที่ไหนจากใครหรือสิ่งอื่นใดและพร้อมจะมอบความรักให้เธอไม่อาจจะคืนใครที่เธอชอบพูดกับฉันทำไมถึงรักกันไว้และฉันก็ตอบทุกครั้งว่าเธอน่ารักจะตาย
ตอนนี้ได้นะฮะให้คุณน้าทำเมนูอะไรก็ได้ ไม่ใช่ทำเมนูอะไรก็ได้ดิให้คุณน้าเลือกให้5 ไม้5 ไม้แต่คุณน้าแถมให้1 ไม้ด้วยอ่ะ คุณน้าใจดีอ่ะถ้าใครอยากให้คุณน้าแถมก็ลองมาดู คุณน้าเขาขายทุกวันหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะเดี๋ยวลองมาสอบถามกันดูเปิดก็เปิดปิดก็ปิดเห็นก็เห็น <laughs> ลองสักไม้ไหมนี่อะไรอ่ะ
ไก่ไก่
อันนี้ไก่
ไก่ไก่
อ๋อกินแรกมาก็ไก่เลยโอ้โหจะจกเนื้อซะหน่อยเอาไก่ชิมไก่อ่ะ
ไก่
เธอมากเท่าไร
เฮ้ย
อร่อยไหม
น้ำอ่ะคล้ายๆไอ้นี่ปะ ที่เราเคยกินอ่ะไก่ไอ้ญี่ปุ่นอ่ะไก่เนื้อยากิอะไรทุกอย่างอ่ะ
เหรอ
คล้ายๆคล้ายๆแต่ว่ามีความเผ็ดกว่าจัดจ้านกว่า
แต่ว่ามันจะหอมกว่านะ
เฮ้ยอร่อยอ่ะ อย่างคุณน้าเขามีหลายอย่างนะที่ลองมาดูกันได้ มี2-3อย่างมั้งมีไก่มีเนื้อ
เออ
ใช่ไหมอันนี้เนื้อย่างนะ
เอออันนี้เนื้อแหละ
เนื้ออะไรใช่ไหม
ใช่
ผมอยากลองกินเนื้อ
แต่งต้นคริสต์มาสจะแต่งเป็นเพื่อนเธอเลยทุกปีจะหา
โอ
ร่อย้ ร่อยเลย
หอมมันมาก
เออ
เฮ้ยต้องลองเอ้ย ก็ว่าทำไมคนมาซื้อกันเนาะ ต้องลองมากินนะถ้าแบบว่า ใครยังไม่เคยมาตรงถนนจันทร์ มาได้เฮ้ยอร่อย อร่อยจริงเดี๋ยวขออย่างกันจะหมดละ อันนี้คือ
ลูกชิ้นเนื้อ
เนื้อ ตัวจริงนะเนี่ยคนตัวจริงนะเนี่ยมากินบ่อยนะเนี่ย ตามจริงอ่ะปกติอะถ้ากินไม้ๆอย่างเงี้ยเราจะไม่ค่อยคาดหวังว่ามันจะอร่อย แต่ร้านเนี้ยก็คือไม่ได้คาดหวังแต่อร่อยจริง แบบหอมเลยรสชาติ ทุกอย่างนะเบสออนความหอมแล้วน้ำแบบมันจะมีน้ำในว่าของคุณน้าเขาแบบมันจะมีตัวน้ำแบบเคลือบอยู่ แล้วแบบว่ากินเข้าไปเหมือนจะ หอม มีพริกไทยรสชาติ ไม่เค็มโดดไม่หวานโดดด้วยนะ
อืม
จะแบบกลมกล่อมเลย แบบโอ้โหสุดจริงอร่อยจัดสุดยอดวันนี้เมนูของพี่เนี่ยมีแต่ของอร่อยนะแต่วันนี้ร้านสุดท้ายฮะที่เรามาถ่ายกันของอัลบั้ม Vlog ชุดที่3วันนี้ ร้านนี้เลยเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพากันไปไหนอีกนี่ <laughs> เดี๋ยว EP นี้ก็จบตอนนี้เนาะใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด sub ให้หน่อยนะฮะ subscribe สัก1ทีไม่ต้อง2ทีนะทีเดียวพอนะฮะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับคลิปเพื่อรับฟังรับชมกันวันนี้ด้วยฮะ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผมก็โอ้โหนี่ฮะก็เป็นการกินของคนที่เขา อยู่มานานแล้ว ซึ่งนี่กินมาตั้งแต่เด็กนะเนี่ยตัวเล็กๆนะ ตัวเล็กๆกินของคุณน้าตลอดเลยเหรอ เฮ้ยสุดจริงกว่าคนแถวนี้
ไม่แต่ว่าถ้าเรากินเราจะไม่ใส่น้ำจิ้มไง
อ๋อไม่ใส่เลยแต่คุณน้าเขาใส่น้ำจิ้มอ๋อที่บอกว่าหวานๆเมื่อกี้ก็คือน้ำจิ้ม
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อโอเคสักซึบไหมสักซึบ อร่อยแน่ โอ้โหสุดจริงฮะ
ไม่แต่ว่าถ้าไม่ใส่น้ำจิ้มอ่ะมันจะได้กลิ่นหอมไง
อีกอย่างหนึ่งใช่ไหมอีกเบนหนึ่งใครชอบน้ำจิ้มก็ใส่ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่
มันจะคนละ จะคนละ texture กัน
อ๋อคนละ texture กันคนละ taste กัน ที่เราต้องได้ฮะแต่สรุปรวมๆก็คือ
อร่อย
นี่ไปฮะรีวิวจากน้องปูนิ่มไปประมาณนี้แรกๆประมาณนี้เดี๋ยวไป
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไป บนนภา ส่วนขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง
ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงก็ใครใจพี่จมแทบพาสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหน วอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใคร วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง